สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีทริคเรียกทรัพย์เล็กๆ น้อยๆ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
This 一万円札
อืม
is queen of queen
อืม
because every number is odd and not odd, even,
อื ม even อืม
even. Six, four, six, four, six, eight.
อืม อืม
Every number is even.
อ่า
So you keep for three months
อ่า
and every day you pray, please collect out of guy
อ่า
from the market.
อ่า
Every day you pray for three months
อ่า
and release after three months, you should pay for expensive one
อืม
or expensive restaurant.
อืม
And uh, after release, this money collect out of guy.
อ๋อ Why collect guy not collect more money?
Collect guy means collect money.
อ๋อ
The number.
อ่าฮะ And how about alphabet?
Little bit not so important.
Oh, not so important.
Mm.
But I think this alphabet is special, queen and king.
Number. Mm, mm, mm. Queen and king, okay.
Mm, so queen call king.
So,
<laughs>
a lot of kids and a lot of guy come
อืม
mm, your wallet, into your wallet.
So this is for me.
Mm, mm,
ありがとうございますเย้
mm.
<laughs> three month keep โอเค เก็บไว้สามเดือนนะคะ อื ม
Don't forget, if you forget,
อย่า ใช้
no guy will come.
โอเค <laughs> นี่นะคะ
So many forget.
เป็นเคล็ดนะคะที่สามีจะบอกไว้ก็คือ ให้เก็บใบนี้ไว้นะคะสามเดือนไว้ในกระเป๋าตังค์ห้ามใช้เด็ดขาด เพราะเนื่องจากว่าเขาถือว่าเลขนี้นะคะ เป็นเลขคู่นะคะ เลขของผู้หญิงใช่ไหมเลขของผู้หญิง แล้วก็คือบัตรธนบัตรที่มีเลขคู่อย่างเงี้ย ก็ถือเป็นเคล็ดว่ามันจะสามารถเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ามานะคะ อืม เหมือนคอ เหมือนผู้หญิงเรียกชักชวนเรียกผู้ชายอะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นไอ้จริง ๆ บัตรใบที่เป็นเลขคู่หมดทั้งหมดอย่างนี้ก็หายากอยู่พอสมควรนะ อืมอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าหลังจากเก็บใบนี้นะคะ ใบนำโชคนี้นะคะ ไว้ในกระเป๋าสามเดือนแล้วนะคะ อย่าเผลอใช้นะ ก็ให้เอาอันเนี้ยไปใช้ซื้อของใช้ซื้อไปใช้จ่ายซื้อของได้เลย ให้ซื้อของแพงๆไปเลยนะคะ เพื่อเป็นถือเป็นเคล็ดเนาะเออหลังจากแบบเหมือนว่าเราได้โชคมาแล้ว เราก็จ่ายคืนกลับไปนะคะ แล้วเราก็คอยหาใบใหม่มา มันก็จะมีใบใหม่มาให้เราอยู่เรื่อยๆเองนะคะสำหรับใบควีนนี้นะคะ คือบางทีถามว่าหายากแค่ไหน คือบางทีได้เงินมาสิบห้าใบต่อเดือนเนี้ย หาไม่เจอเลยนะสองสามเดือนคือแบบไม่เจอใบที่เป็นเลขเลขคู่ทั้งหมดเลยอะ่ะเออ ถ้ายังไงของไทยเราก็ลองเอาไปใช้กับแบงค์พันดูกันแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู บ๊ายบาย